สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะเอาทรงผมไล่เฟดเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ ด้านบนลูกค้าบอกว่าความยาวเท่าเดิมแล้วก็ซอยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะไถแค่ข้างๆนะครับ ผมขึ้นด้วยฟันรอง หนึ่งจุดห้า นะครับ โยกฟันลงเป็นเบอร์สอง ไถเปิดสูงไปเลยนะ ทรงนี้ ข้างๆเปิดสูงเหมือนทรงครอปเลยนะ ด้านหลังก็ดูความเหมาะสมเอานะครับ ดูว่าทุยอยู่ประมาณไหนฮะ เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ โยกฟันเป็นเบอร์สอง ไถแบบนี้อ้อมหัวเลยนะครับ ด้านหลังก็ขึ้นมันรองทรงสูงนะ ทรงนี้เป็นทรงที่ลูกค้าบอกนะครับ ออกแบบเองนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าทรงอะไรนะครับ รองทรงสูงแล้วกันนะ เนาะ ง่ายดีนะครับ คือขึ้นอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณรองทรงสูง สองฝั่งเหมือนกันเลยครับ คลิปนี้ผมขออนุญาตเร่งความเร็วนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ในการอัปโหลดคลิปด้วยนะครับ มันพอดีมันอัปโหลดยากนะครับ ถ้ายาวเกินนะ เนี่ยครับ ขึ้นอยู่ประมาณนี้นะ ต่อมาผมจะมาสร้างไกด์ไลน์ในการเฟดนะฮะ สร้างจุดเฟด ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ จุดเฟด ให้ขาวอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่เรานะครับว่าจะสร้างจุดเฟดอยู่ประมาณไหนก็ลองถามลูกค้าดูนะครับ ข้างหลังผมจะทำให้หัวมันดูทุยก็เลยสร้างจุดเฟดอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่สูงมากนะครับ แต่ถ้าใครจะขึ้นจุดเฟดอยู่ประมาณหางคิ้วก็ได้นะครับ อันนี้ผมอยู่ประมาณหางตานะครับ แล้วก็โค้งลง อยู่ที่ลูกค้านะครับ ว่าจะให้ขึ้นสูงประมาณไหน อันนี้ผมดูหน้างานจากข้างหลังแล้วผมว่าน่าจะขึ้นอยู่ประมาณนี้ดีกว่านะครับ กำลังเงาสวยครับ ให้มันเป็นนวลๆแล้วก็ดำๆเงาเหมือนสามมิติได้สวยนะครับ ถ้าสูงเกินไปมันค่อนข้างที่จะเป็นไฮเฟดแล้วมันจะ ผมว่ามันไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่นะครับ ขึ้นสูง มันเฟดง่ายครับขึ้นสูง แล้วเฟดต่ำๆมันไล่ขึ้นไปมันดูมีมิติมากกว่านะครับ แต่มันจะเฟดยากครับ ต่อมาผมใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ โยกฟัน ลงเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ โยกฟันลงสุดเลยนะครับ เทคนิคนี้ผมเอามาบอกคือเหมาะสำหรับคนที่ดูไม่ซับซ้อนนะ คนที่กำลังหัดเริ่มตัดผมนะครับ จะตัดตามนี้มันจะง่ายกว่านะ สะบัดขึ้นไปให้เชื่อมกับที่เราขึ้นโครงสร้างครับ นี่ครับ มันก็จะเริ่มเงาแล้วครับ ดูมีมิติขึ้น การ สร้างมิติสร้างเงาครับเฟส สาม <laughs> เฟสสามมิตินะครับ อันนี้ผมคิดเอาเองนะฮะ ถ้าสร้างจุดเฟดต่ำๆมันจะดูมีมิติมากเลยนะครับมันจะไล่แบบขาวนวลแบบกระจายเงาได้สวยมากเลยนะครับแต่ถ้าสร้างจุดเฟดสูงมัน จะไม่ค่อยดูมีมิติเท่าไหร่นะครับมันจะเฟดง่าย มันจะคล้ายๆกับเหมือนทรงทหารครับถ้าเฟดสูง high fade แต่ถ้า medium fade เนี่ยมันกำลังสวยครับ ต่อมาผมใช้เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ มันกระจายเงาได้สวยนะครับ ค่อนข้างที่จะ ไล่หลายเบอร์นะครับแล้วก็ถอด ศูนย์จุดห้า ออกเป็นเบอร์ศูนย์นะครับ การลบขอบด้านล่าง นี่ครับเห็นไหมครับมันจะกระจายเงาสวยมากเลยนะครับเทคนิคนี้เป็นเทคนิคง่ายๆเลยนะครับ ไล่ฟันรอง เหมาะนะครับสำหรับช่างใหม่ๆที่กำลังฝึกนะครับดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เผื่อจะมีประโยชน์สำหรับช่างใหม่ๆนะครับ ใครที่เก่งแล้วก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับคลิปนี้มีประโยชน์มากครับ บอกเลยนะครับ ตัดทรงนี้ได้สบายเลย นี่ครับมันจะดูมีมิตินะครับ ใจเงา สวยมากครับ ทำแบบนี้อ้อมหัวไปเลยนะครับ พอดีผมจะตัดคลิปไม่เกิน สัก ห้าหก นาที ไม่งั้นผมอัปโหลดยากมากครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ใครอยากดูทรงไหนก็แนะนำผมมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะขอลูกค้าถ่าย โอเคครับทำแบบนี้อ้อมหัวไปเลยนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม